สบายดีพี่น้องสบายดีฐางอุส้มสมองสมบอรเด้อน,นี่ตอนขับเกาะสู่องบอกไก่หน่อพี่น้องเมน,นี่ไก่กะบ่มีคลิปลยงังไลน์เนาะมือนีย่พี่น้องเนาะคลิปสีมาถามเบาดาวเนาะพี่น้องเนาะมาเลยจ้ะ เราถามเอาดานน้องพี่หน่อยก่อนมีแม่เนาะใจดีเนาะทางเบียวเยี่ยมเนาะให้เงินลูกๆเนาะจะสำได้เนาะพี่หน่อยคะถามบ่งแต่สิ่งสำคัญเนาะสิ่งที่สำคัญก็คือนัำใจเนาะความหักแพง เพินหายมากเนาะขอบคุณแม่หลายๆเด้อขอให้แม่มีความสุขหลายๆแล้วก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงขอบคุณห,หลายๆครับแม่เพิ่นเป็นคนไทยพี่นนองแม่เพิ่นเป็นคนไทยอยู่โหละอยู่ Belgium. เบลเยียมไปนะเพิ่นก็มาอยู่ หลายปีแล้วเหรอไปใส่กับบุได,ดเ,เหมือนพอติดโควิดแถมบาดเท็บเหมือนล็อกดาวน์เลยมวยออกใส่ได้ขอบคุณเลยนะนีไ่ไงเด้ออ่าถ้าบอดาวก่อนพี่น้องถ่าบอดาวมาหอดก่อน,อนสบายดีพี่น้องกาลังเข้าบ้านต๋องเอ ่าพอดีไก่หาเพิ่นมาแว่พี่น้องแม่ทางเดียวเหยียบนี่แแมม่่ทางนใี้นะเอ็นใช่คนละสองแสนท่ากับเท่ากับโตแม่ได้เบิ่งกจิ้มกับได้หับเด้อแม่เดนอะสองแสนะของของไก่เลืะแสนหนึ่งพอไก่ใส่ไปแล้วเป็นหามาตะวันนี่แม่พี่น้องเลยนั่นต้องตะวันนี่แหละเป็นหามาต่ว่าไก่กระแสนี่บอกเบาดาวแล้ว อกไ,ไหมฮะวดไก่เดออกไปพาไก่ไลิตบุญไก่เนี่ยมัก็ผ่านมิวน์ทำมาส่งได้จาห้องใช่เออแม่นเลยทำมาส่งได้ก็ขอบใจแม่ละลายเด้อหายอยู่ดีแห้งเลยต้องคิดยังไงดอกต้องคิดยังไรเดอ้อเด้อคิดยังไง,งอ่าาาาาาา่าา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 อาา่าาาปาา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 านนาาาาาาาีาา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 าังไดากาาาาาากาาหาาาาลังใจแม่าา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 าหายาาลังใจาาาเก่า อ่าแม่ยืนที่มีแห้งเนาะเฮาเห็ดบุญรล่อมกันมากัเฮาก็จะได้พ่อกันมาใม่เนาะจะได้พ่อกันเดี๋ยวโควิดหายเฮาจะได้พ่อกันได้เจอหนากันในน้องนแหละแม่เราส่วนไปเบลยียมไปบ่โปะบุก่าขี่ยนปะบุก่าขี่ยนคือกันเลยย่านเลยไอ้บุก่าขี่ยนคือกันเลยแต่ย่านเลยผมเคยเจ๊เกื่อนเนาะขนาดว่า เที่ไทยยังไ่เคยไปเคยไปหอดตลาดอำเภอเออวเจ้ากับก่อนเ้าไปที่นันก็ไปเมืงเทืไปเมืงเทือเคยไปเยอะเราชวนไปเห็นไหหรอลูกดาลูกไก่เดี๋ยวแม่กลับไปเดี๋ยวโควิดหาย่ะแม่กลับไปเนี่ยจะรับไอ้ลูกทั้งสองคนหรือว่าวาวดาวเขาจะเอาไอ้เมียเขาด้วยแบบไม่รู้ ไปน้ำบ่ขันยนพี่น้องคือข้าก็ไก่เลยอัดลาออกก็คือยนเด้อพี่น้องคือเครื่องบินเนีคือตัดลาขึนยนเออคือเครื่องบินก็คือยนแหละพี่น้องยนกับเครื่องบินนะงานเดียวกันเหรอใหญ่กันเออไปเอาตงยังนี่เตรียมตางของอะไรบ่ มันร่มกระดอกกาเกงในกาเกงในการโค้งยังได้กาเก่งในอันนี้อะไรงถึงท่านยังล่มอยู่ไม่ต้องโพดโพแหละมันชินาหอดัาอะไรนั่เงแต่ว่ามันล่มแห้ง สิ่งขนได้ในนอนนะในนอนขนาดในเอออยากคิดยังไรเด้อครับอยากอยากอีกอย่างหนึ่งนอกคือยอพิ่นสิว่าเพิ่นกาวากับอ้ายกันได้่าแม่แม่คิดกังวลว่าแม่ให้เงินพวกหนูน้อยไปอนานแล้วสักบ่น่อยแม่บ่น้อยบ่ต้องคิดยังไรคือบ่ได้คิดว่าเงินหน่อยเงินลายดอกก็คืออยู่ที่น้ำใจละครับน้ำใจเนาะน้ำใจความหัก ของไม่หายมากดนบุญของลูกๆแล้วบุรีคิดว่าหน่อยร้ายบอเฮาบริเนนจุดนั่นบริเนนเลยบริคิดเลยว่าอันนั้นนะพขาเฮาเกิดมาเฮาก็โบนิเงินงนี่แล้วพี่น้องก็อยู่กับแบบเฮาก็โบนินเงินเที่ยวหาเสมอนี่ก็พอ่อจะได้ใช้จ่ายเนาะเฮาก็บบริไดนินรถยังหมางไม้เฮาก็ได้ใช้ได้ใจแบบแต่ละมือเขาพอได้ซื้อได้ยังกัดีใจและสนีกเยอะ ลำไม่ได้ลุยไม่นด้หรอกอบางคนว่าไอ้ล่ำว่าไอ้รวยอ่ะว่าไอ้ด่าซะในคลิปมันนี่อัดคลิปด่าซะว่าไอ้บุสวยเรือนี่น้องบุสวยเออยรือยหญ่ว่าเรื่องการสวยเรือนี่กะมันกะเวรไล่เฮาก็ต้องนินรอบครัวเฮาก่อนอยู่แล้วถ้าครอบครัวเฮาบ่สบายสิไปสอบคนอื่นมันบ่ได้ไไนั่นแหละนั่นแหละเฮาเข้าใจว่าจุดหลักๆก,ก,ก็คือครอบครัวเฮาต้องมีกินมีอยู่ก่อนก่อนสิไปแนมคนอื่นเพราะว่าสิ่งที่สำคัญสุดคือครอบครัวเฮา อยากให้เขาใจน่นยขนละให้อยากให้มองเขาจายเจ้าลึกเลยว่าเป็นอะไรอก็มีเนาะมีแต่เธอจ่ายนะครับเพราะห้างบริมีมหล่นมือเ้อางบริมีหล่มือ<น>ว่าเ้าวซมีเงินแบบว่าเลือดไส้เลือดจ่าย,ายนะคือเงินถูกบาททุกกี่เพ้าก็ต้องเก็บออม,อมไปอยู่แล้วมันสำคัญที่สุดในพี่น้องเงินเพราะว่าชีวิตคนเ้ามันบ่มียังแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าความเจ็บความไข้นี่กะมันประจักษ์ได้แค่ก็ต้องเซฟไว้ก่อนหะแหละ แน่นเละเซฟไว้ก่อนเซฟไว้ก่อนพี่น้องจังเท่าที่แถวไปห้องมอาสขาใช้จ่ายเท่าไรเนาะจักหน่อยจักแพงเขา,าเรื่องนะเรื่องสองสารนะขันเฮาไม่เนาะคือแบบเรื่องสองสาร่ะสงสารในใจคนจิตใจคนแต่ละคนมีความสงสารอยู่แล้วสงสารสงสารแต่ว่าเฮาซอยเพิ่นได้หน่อยได้รายสัมดก็สัมมาซอยได้่นสัมมาซอยได้ได้แล้วหลกกระขุนพีนเพียนสงสารเนาะทีมดาไหว ไม่ก็บอกไปแล้วว่าเจ้าเก่งไอ้ลี่หรือว่าเก่งจริงนั่นเจ้าบ่ต้องว่าบ่ต้องเก่งในในคีย์บอร์ดหรอเจ้าฝากขึ้นมาโลดหรอมาสวยเรือยื่นมือมาโลดอะไรวะกระแมนยูก่อนสีบัวเนยังกระเฮากับข้นขึ้นก่อนแบบว่าทั้งที่ทุกคนกับจิตใจเฮากับอยากซอยอยู่แล้วแต่ว่ามันจุดลักดาเข้าบวมเงินคำถึงขันว่ะสิไปนี่แหละก็คือกันคือเพิ่นนี่แหละคือแม่เนี่ยเพิ่นฝากมาให้ยเฮากับดาวเนาะให้ลูกๆดุกเป็นเพ่ครับเพิ่นก็ยังขิดไปคิดแบบ งานเดี๋ยลูกได้หน่อยได้ลายเนาะอันนั้นเพื่อนบริขีดเออสมัครลูกๆหรือบริขีดยังเลยบริขีดยังเลยคือมันเป็นน้ำใจของแม่เลยแล้วก็เป็นใน้ำใจ<า>ของแม่คือไก่ไป็นสวยระบ่าวเนาะแล้วก็เป็นน้ำใจของไก่แล้วก็ระบ่าวก็บริขีดยัง,งว่าไก่หาหน่อยหายลายแม่ะอะไรแบบเปน็นประวันการที่จะดีสอยพายกับอย่างไรเข้าใจถึงจุดหลักๆกับข้าวคัวเขาก่อนไปข้าวคั่วนะครัะเอาครอบครัวเขาก่อนคือเขา พ่อเมียนี่ยทีต้องดูแลครอบครัวเขาเองครอบครัวเขาต้องมาก่อนแปะครอบครัวต้องมาก่อนยังห้เข้าใจปะยังไงครอบครัวมีพอได้ใส่ได้จ่ายเลยพ่อเมียเขาเถ่าเนาะเห็ดเยังกับบวได้เลยหาเงินหา้งค้ำไม่ได้คู่มือนี่มันกับเมนจีทั้งไงเนาะเนาะทำหนุ่มหนุ่มหน่อยเขาก็ต้องท้าท้าไปก่อนเสมอเดี๋ยวพ่อเมีเข้าก่อนอ่ะว่าจะจ่าเนาะพี่น้องทั้งทู่ะให้เกิดพ่อเมีเขาเถ่าเขากียแล้วก็เราก็ต้องเก็บต้องป่วยแบบอนาคตกสบายเขาก็ต้องเก็บเงินไว้ การที่เฮาซึ่งที่ซึ่งทีหน่อยก็ต้องเอาต้องเก็บไปคอยเก็บไปการที่เ้ามีเงินเอาห้องทงเขาไว้เนี่ยมันก็อุ่นใจมึงยังืมไส้มันก็อุ่นใจแบบไหนใดคือถ้ามันเจ็บเป็นมาอะไรมันยืนยืมไพ่กะยากก่เรื่องเงินเรื่องคำเนาะเพราะว่าไพ่กะคัดสนเลยมันบนเองง่ายยืมยากเลยละมันยืมยาก ทอะไรนะวายพูดได้กะแบบมันกันยากขมือนเงินมันหายากเลยแหละมันอาเซียนมีโควิดนะครับเนาะเน่ยหยกเนี่แห่งกันยากคล้ายคล้องกับแห้งแพงเงินกับหงาเงินทำซองทำแสนไปตลาดก็ที่ได้ยังได้หิวน้อยเดียวขมือเนี่แหละยจะให้เข้าใจน้ำกันนั่นแหละเข้าใจน้ำกันเด้อพี่น้องไก่กะอธิบายคนเดียวก่ายังบมดฉันขัดถอาเบาะเด้าเนี่ยเหนบอนเบาวเด้าน บางที่ว่าพอดีได้ที่นเราเหมือนในหอดาวนะอันใดก็ขอโทษน้ำกันอันใดบ่มเหมืนกันขอโทษขอให้น้องไล่แต่ว่าว่าตามความคิดของเราเองแหละความคิดของเราเนาะคือเรากแบบว่าร่วมยังได้แค่ให้ว่าให้พังทีพูนเพิ่นเพิ่นคิดของเพิ่นแต่ว่าความคิดของคนเนาะมันกับคนละคนละอย่างมันมัไลายความคิดเถามความคิดไทยว่าได้แมน คือต่อให้เฮาดีจำได้พู้ที่เขาบหมากเฮาเขาก็เป็นคนส่วนคือเก่าเนียนเนียเดี๋ยวพู้ที่เพิ่นมากเฮาเฮาสีดีจังได้เพิ่นก็ยังหายเออเฮาสีดีเพิ่นก็ยังหายกำลังใจเฮาสี่ส่วนแต่เพิ่นก็ยังก็หายกำลังใจเฮาคือเก่าเห็นบอกเนียนเนียนเ่าไหละตามความคิดมื่แล้วมืดแล้วสำหรับไปเจกหนาทีแล้วไปหนาทีแล้วโอเคพี่น้องฉันโอเคไปแล้วเด้อมันมืดแล้วพี่น้องมืดใอ้ดาวเมื่อก่อนเดี๋ยวเราสิ ไปหาอาบหนามอาบถ่าเนาะนอำหนาวเน๊เด <Yeah, S 1> ี yeah, ๋ยวก็มีคนมาหากอดบุได้เน๊ะโอเคไม่น้องไมไปแหละเด้อไปเลยเดี๋ยวนี้กับขอบใจขอบคุณคอนเูดล่นๆที่เขามาหลับส้มซ่องบอกไก่ไปแหละเด้อคุณเล่นไรครับขอบคุณเล่นๆขอบใจแล้วโอเคส่วนไก่ทางคนไก่ทางมากรับเขากล่าไก่ไก่เห็นหนังหมดจ่า มีแต่มีแต่คนแนมลงมากหนมบแนมกมากแค่หนีบแต่คนโมหุกไก่ถ่ายคลิปกับเขาสิบอกเลยปักนี่เป็นบ้าแล้วนะคือคือมีไงเล่าบนเราบนเราบนยิีบนั่เราหุแล้วปักไก่ถ่ายคลิปเป็นว่ามีใไงเออเลำเรามี้ยงยังมาั่วเป่อือไปขับเนี่ยเนาะ พี่น้องไก่ขอบคุณแม่อีกครั้งนะครับขอบคุณหลายๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเนาะทุกคนทุกท่านเนาะที่ใหก้กรลังใจไกนะ่เนาะแล้วก็สนับสนุนไกนะ่เนาะแล้วก็ซัพพอร์ตไก่ขอบคุณหลายๆเนาะ ไก่กบ,บู๊ิี่บอกยังนั้นพี่น้องก็คลิปก่อนน้องไต่ก็ด่าคนเลยโบ,บมักไก่นเนาะที่ด่าคนที่ม,มาเมนด่าไก่นเนาะพี่น้องส่วนคนที่ให้กำลังใจไก่นคะครับไก่ขอบคุณหล,ลายๆเด้อขอบคุณหลายๆขอบใจหล,ลายๆบอว่าสิเป็นคนไทยคนลาวก็ตามเนาะบอกว่าสิเป็นต่างประเทศกันด้าน,น,นาเนะาะ ขอบคุณหลายๆขอบจใจหลายๆยังได้กัผิดพาประการใดไก่ขอโทษขออภัยหลายๆเยอะพอไก่ก็มันลายพี่น้องไก่กะเดือดเดือเดเถมทุกคนคือว,ว,คคว่างว่าคนที่หมักไก่เนาะยว่างว่าคนที่ขอใจไก่เนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> พ่อกัำลังเค็มหนาเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุดผาดแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมังมีสีสุขขอให้มีความสุขกับปัจจุบันหลายๆอ่บายดี